นี่เป็นลักษณะผู้เรียนที่เกิดขึ้นในห้องเรียนของเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ แนวทางทวิพหุภาษา โดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน และเป็นภาพคุ้นชินที่เกิดขึ้นเป็นปกติ หากนิยามความสำเร็จของการจัดการศึกษาไม่ได้อยู่ที่คะแนนสอบอย่างเดียว ภาพที่เกิดขึ้นเหล่านี้คือคำตอบ ย้อนไปเมื่อ 14 ปีก่อนนั้น สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นได้ยากมาก หรือแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เลย เพราะเด็กๆ ใช้ภาษาของตนเองสื่อสารกับคนในครอบครัวและชุมชนของตน แต่เมื่อเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีการใช้ภาษาในการเรียนการสอนภาษาเดียว ซึ่งเป็นภาษาที่เด็กไม่รู้จักและไม่คุ้นเคย ส่งผลให้เด็กส่วนใหญ่ไม่เข้าใจบทเรียน ไม่มีความมั่นใจ ไม่กล้าสื่อสาร ไม่กล้าแสดงออก ไม่มีความสุขในการเรียน หนีเรียน และออกกลางคัน นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แนวทางทวิพหุภาษา โดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้สองภาษาควบคู่กัน ได้แก่ ภาษาท้องถิ่น และภาษาไทย ปัจจุบันรูปแบบนวัตกรรมที่ใช้ในโรงเรียนของจังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งหมด 4 รูปแบบดังนี้ 1. แบบเต็มรูป คือ ใช้ทั้งสองภาษาควบคู่ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นป.3 ในสัดส่วนที่ต่างกัน มีการสอนทักษะฟัง พูด อ่าน เขียน ด้วยภาษาท้องถิ่นก่อน แล้วค่อยเชื่อมโยงไปสู่ทักษะต่างๆในภาษาไทย เหมาะกับโรงเรียนที่มีนักเรียนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวในโรงเรียน หรือมีสัดส่วนกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันที่สามารถแยกชั้นเรียนได้ 2. แบบกึ่งรูปมีตัวเขียน เหมือนแบบเต็มรูปในระยะเริ่มต้น แต่ในชั้นป.1 ถึงป.3 เด็กจะได้เรียนรู้ด้วยภาษาไทย ในรูปแบบการสอนภาษาแนวใหม่ที่เหมาะสม ซึ่งต่างจากการสอนภาษาไทยทั่วไป เป็นทางเลือกสำหรับโรงเรียนที่มีนักเรียนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวในโรงเรียน แต่ขาดแคลนกำลังครูท้องถิ่นในชั้นที่สูงขึ้น 3. แบบกึ่งรูปไม่มีตัวเขียน จะมีลักษณะคล้ายแบบกึ่งรูปมีตัวเขียน ต่างกันคือไม่มีการสอนอ่านเขียนภาษาท้องถิ่น เป็นทางเลือกสำหรับโรงเรียนที่มีนักเรียนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวในโรงเรียน ภาษาในโรงเรียนเป็นภาษาใหม่ที่ยังไม่มีการพัฒนาหลักสูตรจากนักวิชาการ และเป็นโรงเรียนที่มีบริบทใกล้ชุมชนเมือง 4. แบบใช้ภาษาไทยสำหรับเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นการเรียนภาษาไทยแนวใหม่ มีลักษณะการเรียนรู้ทักษะทางภาษาไทยเฉพาะสำหรับเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งแตกต่างจากทั่วไป กิจกรรมการเรียนการสอน สื่อการสอนจะอิงตามบริบทชุมชน ตามแนวทางทวิพหุภาษา เป็นทางเลือกสำหรับโรงเรียนที่มีนักเรียนในโรงเรียนมากกว่า1กลุ่มชาติพันธุ์เรียนร่วมกัน และโรงเรียนที่มีบริบทใกล้ชุมชนเมือง นวัตกรรมนี้ถูกพิสูจน์ว่าสามารถช่วยให้เด็กนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้จริง คนไทยทุกคน ทุกกลุ่ม มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ผู้เรียนและชุมชนได้จริง มีคำกล่าวรู้อะไรไม่สู้รู้วิชา แต่หากว่าเด็กน้อยด้อยศึกษา อยู่ในถิ่นกินในดงพงพนา จะค้นคว้าหาความรู้นั้นอย่างไร ภาษาแม่แต่เกิดมาก็คุ้นชิน คือยนยินแต่น้อยไร้สงสัย เมื่อเข้าเรียนเพียรวิชาต้องปราชัย ภาษาไทยที่หนูน้อยเริ่มมึนงง เกิดปัญหาผู้เรียนไม่อยากเรียน เรื่องอ่านเขียนดูยุ่งยากมากประสงค์ ขาดเรียนบ้างไม่มั่นใจผ่านพะวง นี่อาจคงเป็นปัญหาที่ตามมา นวัตกรรม ทวิพหุภาษา แก้ปัญหาตรงจุดไร้ปุจฉา เรียนภาษาแม่ภาษาไทยในคราวครา ควบคู่หนาพาเพลินก็เข้าใจ ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำการศึกษา พัฒนาคุณภาพตามวิสัย เพื่อทัดเทียมเตรียมความพร้อมเรียนรู้ไว เมื่อเติบใหญ่มีความรู้คู่วิชา เรามุ่งมั่นฝันใฝ่เพื่อเด็กน้อย มิให้ด้อยคุณภาพด้านศึกษา ลดเหลื่อมล้ำใช้นวัตกรรมในวิชา ทวิพหุภาษาเด็กเข้าใจ